สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง DIY ตามใจชอบนะคะ คลิปนี้ก็จะมาทำห่อไวน์นะคะ ซึ่งแฟนจะห่อไปให้เพื่อน ก็เลยบอกว่าให้ช่วยห่อให้หน่อย ก็ใช้วัสดุที่มีอยู่นะคะ เป็นการรีไซเคิลของที่มีอยู่นำมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ ก็จะมีไหมพรมซึ่งจะใช้เป็นโบผูกนะคะ แล้วก็กระดาษสร้างแบบ มีใบไม้ในสวน มีดอกไม้ข้างบ้าน แล้วก็มีสกอตเทปนิดหนึ่ง กระดาษ pattern นะคะ ก็พับ แล้วก็ตัดทะแยงมุมมาส่วนหนึ่งนะคะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ กระดาษก็แบ่งครึ่งนะคะ แล้วก็จีบเป็นพลีทค่ะ จับจีบไปแบบนี้นะคะ ซึ่งก็จะออกมาลักษณะแบบนี้นะคะ คล้ายๆพัดค่ะ แล้วก็ในส่วนนี้นะคะ ให้พัน แล้วก็ติดสกอตเทปไว้ ในส่วนนี้นะคะ ให้พันไปโดยรอบของขวดไวน์ แล้วก็ติดสกอตเทปไว้ แล้วก็พันโดยรอบค่ะ โดยที่ในส่วนของจีบ ก็จะอยู่แบบนี้นะคะ ซึ่งในส่วนของจีบ ในส่วนของจีบก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้ใช้สกอตเทปติดไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ให้ใช้ไหมพรมค่ะ ผูกเป็นโบ ผูกเป็นโบแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้ใช้กิ่งไม้ ใส่เข้าไปนิดนึง แล้วก็เสียบดอกไม้ช่อเล็กๆ เข้าไปสัก สองช่อ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ซึ่งเป็นเทศกาลคริสต์มาสที่จะใกล้เข้ามา มอบเป็นของขวัญกันค่ะ ก็จะ ก็สวยนะคะ เป็นการ DIY ของที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ในส่วนของกระดาษแทนที่จะนำไปทิ้ง ก็สามารถที่จะนำมาใช้ได้ เก๋ดีค่ะ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ชอบใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สวัสดีค่ะ